สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบแปด บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีแตงผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ หก บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบแปด บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท พริกจันพริกจินดาแห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละสามสิบหกบาท ถั่วพูกิโลกรัมละแปดสิบบาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละหกสิบบาท ถั่วงอกกิโลกรัมละยี่สิบบาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท บวบงูกิโลกรัมละสี่สิบบาท บวบหอมกิโลกรัมละยี่สิบบาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละยี่สิบบาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละยี่สิบบาท ชะอมกำละสิบห้าบาท ดอกแคกิโลกรัมละสามสิบบาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละแปดบาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละแปดบาท ฟักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มะระขี้นกกิโลกรัมละยี่สิบบาท มะระจีนกิโลกรัมละยี่สิบบาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละห้าสิบบาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละสามสิบหกบาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะเขือยาวกิโลกรัมละสามสิบหกบาท มะเขือลายกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบสี่บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละสี่สิบบาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละสามสิบหกบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละหกสิบบาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละสิบบาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละสิบห้าบาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละสิบสองบาท มะละกอดิบกิโลกรัมละเจ็ดบาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละสามสิบบาท แตงกวากลางกิโลกรัมละยี่สิบหกบาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาท แตงร้านกิโลกรัมละสิบแปดบาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละสิบแปดบาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละหกสิบบาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละสามร้อยบาท ดอกสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละเก้าสิบบาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละสิบบาท สายบัวล่อกิโลกรัมละสิบหกบาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละสิบห้าบาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละเก้าสิบบาท แครอทไทยกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละสามสิบบาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละห้าสิบบาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละหกสิบห้าบาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ สองจุดห้า บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สี่จุดหนึ่ง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ หกจุดหนึ่ง บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละห้าสิบบาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบบาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละห้าสิบบาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละสี่สิบบาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหกสิบบาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละสิบแปดบาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละสิบสี่บาท หน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละสามสิบบาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสองถึงสิบสี่บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบหกถึงสิบแปดบาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหกสิบถึงหกสิบห้าบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละสิบบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละยี่สิบบาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ จบการรายงานสรุปราคาผัก ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับ ย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับผม นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือน ต้นเดือน เมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็ร้อยเกือบสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ น่าจะสูงถึง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้ว พอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลด ลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามสิบ บาท นะครับต่อกิโลกรัม ไปเริ่มปรับขึ้นอีก ประมาณเดือน สิงหาคมนะครับ อ่าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าแล้วก็ไปสูงสุดนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลง นะครับ ไปสู่ สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ นะครับสรุปก็คือนะครับ ราคาผักชีไทย อาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลง นะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึงสองร้อยกว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัม นะครับนี่คือสถิติ เมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็ ลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า จะทำยังไงให้ มีผักชีไทยนะครับออก ในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาพสภาวะ อากาศนะครับไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวันหนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้อง ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ บางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทำให้ ต้นทุนนั้นสูงขึ้น นะครับก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ